สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ว่าแถบบนขวดสารเคมีเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยากำจัดแมลง ยากำจัดพวกโรคเชื้อราและพวกกำจัดวัชพืช มันจะมีอยู่3สีนะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน สีเหล่านี้หมายความว่าอะไรและมาจากอะไรนะครับที่เขากำหนดมาจากอะไรกันแน่เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กัน แถบสีต่างๆที่เขากำหนดมาเนี่ยกำหนดมาจากค่าอะไรครับ ค่าที่เขากำหนดมาเป็นแถบสีเหลืองน้ำเงินแดงเนี่ยมาจากค่า LD50 หรือ LD50 นะครับ แล้วค่านี้เนี่ยมันคืออะไร ค่า LD50 หรือ LD50 ที่บ้านเราเรียกนะครับหมายความว่าเช่นนะครับ นำหนูทดลองมา100ตัว แล้วก็ใส่สารเคมีลงไป ทำให้หนูทดลอง50ตัวหรือครึ่งหนึ่งตายลงนะครับ นั่นเป็นปริมาณ LD50 ของสารเคมีนั้นๆที่ใส่ลงไป ให้สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ความหมายง่ายๆยิ่งค่า LD มีค่าน้อยเท่าไหร่ สารเคมีชนิดนั้นจะเป็นอันตรายมากที่สุดนะครับ หมายความว่าสารเคมียิ่งใช้น้อยทำให้สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันอันตรายมากกว่าสารเคมีที่ใช้มากแล้วก็ทำให้สัตว์ทดลองตายครึ่งหนึ่งนะครับแสดงว่าปริมาณความเข้มข้นและความอันตรายเนี่ยสูงมากถ้าค่า LD50 น้อยๆนะครับ ค่า LD50 เนี่ยส่วนมากเขาจะวัดเป็นปริมาณหน่วยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมที่ทำให้สัตว์ทดลองตายไป 50% หรือครึ่งหนึ่งของสัตว์ทดลองนั่นเองนะครับ ค่า LD50 เนี่ยจะจำแนกสารเคมีหรือฉลากสารเคมีที่ติดบนขวดเนี่ยนะครับ เป็นดังนี้นะครับ ถ้าสีแดงมีอยู่2ประเภท 1. พิษร้ายแรงมากนะครับมันจะมีประเภทว่าเข้าทางปากกับเข้าทางผิวหนังนะครับ ถ้าพิษร้ายแรงเนี่ยส่วนมากชนิดของแข็งยกตัวอย่างนะครับ5หรือน้อยกว่า5ส่วนมากมันจะเป็นผงหรือเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเป็นพิษร้ายแรงสีแดงลงมาเนี่ยมากกว่า5ถึง50นะครับอันนี้เป็นปริมาณ ส่วนถ้าเข้าทางผิวหนังจะมากจะน้อยเนี่ยตามตารางนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นฉลากสีเหลืองนะครับ ของแข็งเป็นสูตรผงเนี่ยนะครับถ้าทางปากเนี่ยมากกว่า50ถึง500นะครับถ้าเป็นของเหลวเนี่ยก็ประมาณมากกว่า200ถึง 2,000 อันนี้ทางปากถ้าทางผิวหนังก็ตามตัวเลขที่เห็นนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือฉลากสีน้ำเงินนะครับมีพิษน้อย ถ้าเป็นของแข็งเข้าทางปากเนี่ยมากกว่า500มิลลิกรัมทำให้สัตว์ตายเนี่ย นะครับอยู่ในระดับ สีน้ำเงินคือพิษน้อย ถ้าเป็นของเหลวเนี่ยคือมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมที่รับเข้าไปทำให้สัตว์ตายครึ่งหนึ่งนะครับถือว่ามีพิษน้อย อันนี้ขอขอบคุณตารางจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วแถบสีต่างๆเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้าง ปกติทั่วไปนะครับฉลากวัตถุอันตรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินก็ตาม อยู่ภายใต้พรบหรือพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายปีพุทธศักราช 2535 นะครับ ปกติโดยทั่วไปฉลากจะอยู่ด้านล่างขวดนะครับมันจะเป็นคาดสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินด้านข้างขวด ต้องมีขนาดไม่ต่ำกว่า15%ของพื้นที่ฉลากนะครับ ฉลากสีแดงนะครับอันแรกก็คือพิษร้ายแรงมากจะมีหัวกะโหลกไขว้อยู่ด้านบนอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้หมายความว่าระดับความเป็นพิษชั้น 1A นะครับ ค่า LD50 เนี่ยน้อยกว่า 5 มิลลิกรัมของน้ำหนักตัวนะครับ วัตถุชนิดนี้ถ้าติดฉลากแบบนี้นะครับเป็นวัตถุอันตรายที่มีพิษร้ายแรงมาก สีแดงชนิดที่2นะครับ รองลงมาคือพิษร้ายแรงนะครับอันแรกคือร้ายแรงมาก อันนี้เป็นพิษร้ายแรงนะครับ หมายความว่าระดับความเป็นพิษชั้น 1B นะครับตัวแรกในชั้น 1A ตัวที่2ในชั้น 1B ค่า LD50 เนี่ยมากกว่า 5 ถึง 50 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวสัตว์ที่ทำให้สัตว์ตายไปครึ่งหนึ่งนั่นเอง สีแดงประเภทนี้หมายความว่าเป็นวัตถุอันตรายที่มีพิษร้ายแรงนะครับ ต่อมาสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่หมายความว่าเป็นอันตรายนะครับ ระดับความเป็นพิษชั้น 2 ค่า LD50 มากกว่า 50 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวสัตว์ที่ทำให้สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่งนะครับเป็นวัตถุอันตรายที่มีพิษปานกลางนะครับ ฉลากสีที่ 3 คือสีน้ำเงินนะครับหมายความว่าระดับความเป็นพิษชั้นที่ 3 ค่า LD50 มากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ หมายความว่าสารที่ได้รับเข้าไปมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมที่ทำให้สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่ง เป็นวัตถุอันตรายที่มีพิษน้อยนะครับ สรุปนะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยในฉลากเขาบอกอะไรบ้าง ด้านซ้ายนะครับเขาจะบอกว่าใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะมันอันตรายเวลาใช้เนี่ยสวมหน้ากาก ปิดให้มิดชิดชุดก็ต้องมิดชิดใส่ถุงมือรองเท้าบูทให้เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางเนี่ยบอกถึงคำเตือนความเป็นอันตรายคือพิษร้ายแรงมากร้ายแรงอันตรายและก็ควรระวังนะครับ ส่วนด้านขวานะครับเขาจะบอกว่า เมื่อทำเสร็จแล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับล้างมือล้างหน้าทำความสะอาดรีบอาบน้ำเขาจะบอกไว้ทางด้านขวานะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของฉลากแต่ละสีตัวอย่างนะครับ เป็นแถบคาดสีเหลืองนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ตัวนี้เป็นฟิโปนิลนะครับชื่อสามัญเป็นฟิโปนิล แต่สารออกฤทธิ์เนี่ยพี่น้องจะดูตรงไหนนะครับ ตรงด้านล่างนะครับตรงนี้นะ ตรงกรอบสีแดงนะครับ สองตัวนี้เนี่ยชื่อการค้าไม่เหมือนกัน ชื่อตัวหนึ่งคือฟิโปนิล5ตัวที่2คือแอสเซนนะครับ ถ้าจะดูว่า2สารตัวนี้เนี่ย มีปริมาณเปอร์เซ็นต์เท่ากันหรือเปล่าดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ สองตัวนี้เนี่ย เวลาเลือกซื้อนะครับถ้าจะเวลาเลือกซื้อเนี่ย สองตัวนี้เนี่ยมีความเป็นพิษเท่ากัน และมีความสามารถในกำจัดแมลงเนี่ยปริมาณเท่ากันนะครับแต่บางท่านอาจจะติดยี่ห้อบ้างนะครับ ส่วนมากก็คือว่าใช้ยี่ห้อนี้นะมันตายยี่ห้อนี้มันไม่ตาย ผมบอกได้เลยนะครับว่า2ยี่ห้อนี้มีประสิทธิภาพเหมือนกันเพราะมันผ่านการตรวจสอบจากกรมวิชาการมาแล้วนั่นเองนะครับ ประสิทธิภาพเหมือนกันก็จริงแต่ราคาอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นพวกที่มีแบรนด์ดีๆหน่อยนะครับก็จะราคาสูงหน่อยนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นว่าฉลากสีเหลืองเหมือนกันเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันประสิทธิภาพมันก็เท่ากันนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังในการใช้เคมีในแถบสีต่างๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร้ายแรงมากร้ายแรงนะครับ แล้วก็พิษปานกลางแล้วก็ควรระวังเนี่ย ทุกตัวนะครับอันตรายถึงชีวิตทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนใช้อ่านฉลากให้เข้าใจป้องกันตัวเองให้เรียบร้อยก่อนใช้นะครับ สรุป แถบสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินหมายความว่าแดงมี2แถบร้ายแรงมากพิษร้ายแรงนะครับ เหลืองมีแถบเดียวหมายความว่าอันตราย น้ำเงินหมายความว่าให้ระวังนะครับ สีแดงพิษร้ายแรงมากในปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะครับเพราะว่าบางตัวเขาก็ยกเลิกแต่ที่จะมีในท้องตลาดคือพวกพิษร้ายแรงเช่นพวกคาร์โบซัลแฟนนะครับ ทีนี้การใช้สารเคมีเนี่ย ต้องขอบอกพี่น้องเกษตรกรไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าใช้สารเคมี10 ซีซีในปริมาณเท่ากันเนี่ย สีแดงเนี่ยจะกำจัด แมลงศัตรูพืช ได้ไวกว่านะครับเพราะมันพิษแก่กว่านั่นเองพอเป็นพิษสูงกว่า รองลงมาก็เป็นสีเหลืองเป็นสีน้ำเงินแต่ปัญหาก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าฉีดหนอน ตายสีแดงฉีดปั๊บตายในปริมาณ10 ซีซี แต่ถ้าใช้สีเหลืองสีน้ำเงินในปริมาณเท่ากันเนี่ยไม่ตายนะครับตายหรือตายน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกษตรกรใช้เนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ให้ใช้สีน้ำเงินไล่ไปหาสีแดงน้ำเงินเหลืองแดงอย่างนี้ แต่ถ้าใช้สีแดงก่อนเพื่อน จะมาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยแมลงศัตรูพืชไม่ตายนะครับถ้าใช้ในปริมาณเท่ากันตายหรือตายน้อยนั่นเอง ก็เหมือนกินยาพารานะครับ ถ้าตอนแรกกินยา5เม็ด ป่วยไข้แล้วมันหาย ถ้าจะมากินเม็ด2เม็ดเนี่ยมันไม่หายนะครับแบบเดียวกันเลย ถ้าจะใช้สีแดงลดลงมาเป็นสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ย ก็ต้องเพิ่มปริมาณถ้าปริมาณเท่ากันเนี่ยไม่หายนะครับ ครับ ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับการใช้สารเคมีต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะสารเคมีเหล่านี้เป็นสาเหตุอาจทำให้เกิดโรค1มะเร็ง 2. ความผิดปกติในเด็ก 3. หญิงตั้งครรภ์ให้ระวังให้ดี 4. ความดันเบาหวานอาจจะตามมานะครับหรือ 5. อาจจะตายก่อนกำหนดก็ได้นะครับ ขอให้พี่น้องเกษตรกรจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ด้วยความระมัดระวังตามอัตราที่กำหนดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ